ตั้งชื่อเล่นเฮ่งเจียนะ
เอ อ นี่แหละ
เออชอบชอบอันนี้
ครับ
เดี๋ยวดูช่วงหน้าช่วงหน้ายังมีสถานการณ์น้ำให้ได้ดูกัน
ฮะ
ครับ
ไปดูที่เชียงใหม่ที่เชียงใหม่จุดตรงนี้นี่โอ้โหเวียงกุมกามคุณผู้ชมค่ะ
โอ้ ครับ
ชาวบ้านเขานอนบ้านไม่ได้หนีไปนอนศาลาวัดอ้าวก็โดนเหมือนกันน่ะเดี๋ยวกลับมาดูค่ะ
ครับ
น้าแอดมาเองบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 3 แจกใหญ่ไม่หยุด
แจกจริงครับพี่น้อง
แจกมอเตอร์ไซค์ทุกวัน แจกล้านทุกเดือน มูลค่ารวม 17.8 ล้านบาท 22 พฤศจิกายน 2567
บาวแดงยืนหยัดช่วยคนไทยสร้างอาชีพ
ส่งหวานเลย
ปรากฏการณ์ผ่านสายน้ำแห่งความทรงจำ มหกรรมเสน่ห์ไทย 5 ภูมิภาคกับภาคกลาง สายน้ำแห่งกาลเวลา ณ โรงงานกระดาษไทยกาญจนบุรี จัดเต็มแสงสีเสียงครั้งยิ่งใหญ่ 9 วัน 9 คืน รวบรวมความพิเศษแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่และชุมชนใกล้เคียง แหล่งท่องเที่ยวห้ามพลาด ร้านอาหาร 5 ภาค พร้อมคอนเสิร์ตเหนือกาลเวลาจากศิลปินชื่อดังมากมาย วันที่ 22-30 กันยายนนี้ที่กาญจนบุรี ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา
ทีมงานครั้งนี้เนี่ยได้จัดเต็มนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับเราพยายามที่จะนำเสนอเมืองหลักเที่ยวเมืองน่าเที่ยวสิ่งที่ต้องห้ามพลาดก็คืออาหาร1 ใน 5 Must Do in Thailand ในภาคกลางเที่ยวกลางเที่ยวใกล้เที่ยวได้เลยครับ
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรตจากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้